ว่าวควายบ้านฉันเหมือนกันไหมคลายว่าวของผี ว่าวควายตัวนี้นั้นของดีประจำเมืองใต้ ว่าวสองห้องพี่ไม่รู้จัก พี่นี่รักชอบเล่นว่าวควาย คนบ้านเราพอเข้าใจได้ไม่ใช่ขี้ฮอก เล่นว่าวควายเราสไตล์เหมือนกัน หากเพื่อนนั้น ชอบเล่นกันลองแล เล่นกันจนตัวดำไป ทีลมไม่มีควายนี้คงเก็บไปคอยเล่นลาวไว้ดูการไม่ เก็บควายเข้าคอกก็ไม่ได้เป็นไร ใช่ไหมน้องเล่นว่าวควายลมหาไม้แล้วเว้ยลมว่าวพันเลยคอยเล่นไม้ปีหน้า ฝากเพื่อนเพื่อนน้องน้อง เอฟ ซี ฝากช่องนี้ t&d ในหัวใจเลี้ยงนกกรงเลี้ยงปลากัดเลี้ยงไก่ ทำเกษตรหรือไปทำอะไร ติดตามกัน
โอ้สวัสดีทุกคนสวัสดีผู้ชอบในการเล่นว่าวนะครับวันนี้พาทุกคนมาดูรีวิวว่าวตัวใหม่แล้วก็เป็นว่าวควาย ขนาดหนึ่งร้อยเซนนะ นี่ตัวนี้นะครับ สวยไหมครับทุกคนนี่มาเล่นกันบริเวณหาดรูสมิแลบริเวณฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าด้วยอาศัยลมทะเลนะตอนนี้กำลังเที่ยงพอดีเลยนะ บรรยากาศดีมากลมก็โอเคนะ เดี๋ยวจะมาลองดูว่าวตัวนี้กันนะครับ นี่ โอ้น่าจะเป็นตัวปิดฤดูกาลของปีนี้กันเลยทีเดียว เพราะว่า ลมก็ หมดแล้วตอนนี้เข้าเดือนมิถุนายนกว่านะ เอฟ ซี ทั้งหลายที่รอชมอยู่นะก็คิดทักเข้ามานะ คิดว่าเออคงจะเล่นว่าวกันตลอดปีตลอดชาติหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็ไม่แน่นะครับการเล่นว่าวก็อาศัยลมหากมีลมเราก็เล่นได้นะหลายคนทักมาว่าหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วไงนะครับใจมันรักก็ต้องเล่นต่อไปโอเคเดี๋ยวมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เอาแต่สำหรับคลิปนี้นะผมไม่ได้มาปล่อยว่าวให้นานนะจะมาดูว่าการขึ้นของมันเป็นยังไงนะผมก็จะใช้เชือกตรงนี้แล้วก็ บริเวณที่เล่นตรงนี้ก็ไม่ได้กว้างนะจะเป็นริมทะเล เออตรงนี้ เดี๋ยวจะลองเล่นดู อ่าตรงนี้ว่ามันจะขึ้นแบบไหนนะ ผมก็ได้เชือกมาแล้ววันนี้ โอเคเดี๋ยวมาลองกันดูนะเล่นคนเดียวอีกแล้ว มีคนมองผมด้วยครับทุกคน เออ ก็ตามภาษานะคนก็มอง เขาไม่ได้ว่าอะไรครับ มาเล่นว่าวกลางเที่ยง ร้อนเปรี้ยงๆโอเค ไม่รู้ว่ามันหนักหัวหนักอะไรนะแต่คงวิ่งไม่ได้ผมก็ลองลองลองขึ้นดู ลองปล่อยเล่นๆดู ตั้งแบบนี้นะ แล้วก็ลอง ลองดู คือถ้าขึ้นตรงนี้มันติดต้นไม้อย่างแน่นอน เดี๋ยวลองดู เอาขาดเอาไม่ได้นั้นตี คงไม่แน่นเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวไปที่ร่มดีกว่า โอ้ร้อนมาก ผูกไม้ เสียงเรือนะครับที่ได้ยินอยู่แตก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 และฝั่งนู้นก็กำลังก่อสร้างกันอยู่ ผมก็พยายามหาสถานที่ที่ วิวใหม่ๆนะ ที่เดิมๆก็ที่เก็บไป ก็ยังไงกันเนี่ย ฝากทุกคนนะครับที่เข้ามาดูช่องผมนะ ก็น่าจะเป็น ช่วงนี้ไม่มียูทูบเบอร์หรือ TikTok คนไหนเล่นนะ แต่คนนี้แหละที่ยังเล่นอยู่นะ ดูแล้วก็ดูเพลินๆนะอย่าคิดอะไรมากเออ แล้วก็ ว่าวตัวนี้ก็ได้มานะ เออสวยเลยนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเรามาปล่อยดู คือถ้าดูลมอ่ะลมมีนะแต่ถ้าหากว่าปล่อยยาวไม่ได้เพราะมีต้นไม้อยู่ เนี่ย นะต้นไม้มันขวางทางอยู่ทิศทางลมพอดี เออเดี๋ยวถ้าปล่อยสูงปุ๊บมันขึ้นหรือมันเกิดขาดอะไรก็ติดบนนี้แน่กูได้ขึ้นกันแน่ครูอันนี้ เออครูได้ขึ้นต้นไม้ล่ะ โอเคมาลองดู โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีหนึ่งนะ วันนี้มาลองอย่างเดียวมากินบรรยากาศลมทะเลดู โอ้ <laughs> แล้วมันจะขึ้นยังไงเนี่ย <laughs> เออ ก็ให้หนุกๆกันนะครับก็อะไรเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมคงต้องหาที่ใหม่นะเล่นว่าว ว่าวควาย มาดู โอ้โห โอ้ โหหมุนเลยหมุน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  อ๋อนะครับงอนหายก็ไม่ใช่ปัญหาเนี่ยเจอต้นไม้นี้แล้วเรามาใส่ดู
จาลังกางอนตกไปแล้วเรียบร้อย
อ๋อขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โอ้ นี่ได้ไปเล่นกว้างๆเออผมไปหาที่กว้างดีกว่าโอเคไป มัน